สวัสดีครับผมแท็บ ร้อยสี่สิบ G นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชม Hitachi ZX สองร้อยห้า G นะครับผมจะพามาอยู่กับ Hitachi นะครับวันนี้ อ่าเป็นงาน คัดดินเดิมนะครับผม เป็นงานคัดดินเดิมครับ ที่ชลบุรีนะ เป็นงานเปิดใหม่ครับผม นี่นะ บางแสนศรีราชานะครับผมบางแสนหกกิโลนะเปิดศรีราชา อ่าสิบหกกิโลนะ อ่างศิลานะครับผม คัดสันฟาวนะดินเดิมนะครับผม ขยายไหลครับ ขยายให้เท่าของเดิมเลยนะ เนี่ยนะของเดิมที่ เขาทำเสร็จมาแล้วนะเราก็จะมาขยายให้ให้เท่าของเดิมนะครับผม เต็มแล้วกี่ตักนะ <laughs> ไม่กี่ตักเต็มแล้วนะ นะ รถเจดก็จอดรอนะครับผม จอดรอคอย เชฟหน้านะคอยเชฟหน้าตามรถแมคโครนะครับผม รถค่อนข้างเยอะครับเป็นสายหลักนะครับเป็นเส้นหลักนะไม่ว่าจะไปบางแสนอ่างศิลาศรีราชานะครับผม ไปได้หมดนะมันเป็นเส้นหลักครับผมรถก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะ รถเยอะมากครับ มาจากนิคมมาบตาพุดก็ว่ารถเยอะแล้วนะมาเจอที่ชลบุรีก็เยอะเลยครับผมแต่นิคมมาบตาพุดจะเป็นส่วนมากจะเป็นแต่รถใหญ่นะ ส่วนมากรถใหญ่จะเยอะครับผม แต่ที่ชลบุรี ส่วนมากจะมีแต่รถเล็กครับ ฝนตกครับผมฝนตกหนักทั้งคืนเลยฮะ ฝนตกหนักทั้งคืนก็ ค่อนข้างจะเละนะหน้างาน จุดที่ขุดไว้เมื่อวานนี่ก็ เละนะครับจุดที่ขุดไว้เมื่อวานก็เรียบร้อยครับผม ฝนตกหนักก็ขังน้ำไปเลยฮะแล้วก็ได้กั้นเออ กั้นแล้วก็ขุดที่ใหม่ครับผม นี่จะขับด้วยหนุ่มน้อยร้อยประสบการณ์นะน้องเบียร์นะครับผม วันนี้พามาอยู่กับ Hitachi นะครับผม คัดลอกดินเดิมนะทำชั้นฟาวก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นทีละ step นะ ทำชั้นฟาวชั้นล่างก่อนนะ สิบล้อวิ่งสองคันครับทอยซอยสองคันนะทอยเอาดินไปทิ้งฮะ แม่ถ้าทำอยู่ใกล้ๆหรือว่าแถวๆบ้านนะสบายเลยครับผมเนี่ยเอาดินไปลงได้เลยฮะ เขาหาที่หาที่ทิ้งอยู่แล้วครับผมดิน แต่ตรงนี้ดินตรงนี้มีที่ทิ้งอยู่นะครับ เอาไปลงที่สอทอนะ เอาไปสต็อกน่าจะไปสต็อกไว้ที่สอทอก่อนนะค่อยเคลื่อนย้ายอีกทีนะผมหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะ ขับโดยหนุ่มน้อยร้อยประสบการณ์นะน้องเบียร์นะครับผม หรือป้ายออกนะ รอลูกพี่เขามาขนย้ายป้ายนะ อ่าตัวนี้จะเป็นคู่ขนานนะครับเดี๋ยวจะเป็นคู่ขนานแล้วก็ จะขยายออกมาอีก ขยายออกมาอีกอ่าประมาณเลนหนึ่งครับออกมาอีกเลนหนึ่งแล้วก็จะเป็น จะเป็นเกาะกลางนะฮะแล้วก็จะมาเป็นคู่ขนานด้านนอกนี่ครับผมด้านนอกจะเป็นคู่ขนานอีกรอบหนึ่ง ถนนรวมทั้งหมดมันกี่เลนนะฮะ ของเดิมมันก็หนึ่งสองสามแล้วก็เพิ่มอีกเพิ่มอีกเลนหนึ่งเป็นสี่แล้วก็มาคู่ขนานอีกสองนะฮะ ถนน ถึงจะทำ อ่ากว้างขนาดไหนก็ <laughs> รถก็เยอะอยู่ดีครับผมรถเยอะกว่าถนนอยู่ดีครับ รถเยอะมากครับ เดี๋ยวจะรื้อป้ายตรงนี้แล้วนะพัทยาสี่สิบสี่กิโลนะ ถ้าตรงไปนะครับผม รอสิบล้ออีกคันหนึ่งนะ ไม่รู้ไปไหนนะยังไม่เห็นมานะ สิบล้อวิ่งสองคันครับผม อิตาชิรุ่นนี้ถือว่าทนนะครับผม รุ่นนี้ถือว่าทนนะ น่าเล่นมากครับผม เท่าที่ผมคุกคีอยู่กับฮิเนซี่นี่ผมว่าทนนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยพังนะไม่ค่อยพังไม่ค่อยเสียนะ งานก็หนักนะงานทั้งวันขุดทั้งวันนะครับ ก็ไม่เห็นว่างอแงนะครับผมถือว่า น่าเล่นมาก เดี๋ยวรอสิบล้อก่อนนะครับรอสิบล้ออีกคันนะครับผม อ่าไล่ ไล่กองกองกองไว้นะครับผม กองไว้รอสิบล้อนะ อันนี้เป็นรถอ่าของ อ่าน้องมอสนะครับผม ตอนนี้อ่า เสี่ยมอสนะครับเรียกเสี่ยมอสก็ได้นะเสี่ยมอส ตอนนี้ก็ไปอยู่กับรีซิกิ้งอยู่นะครับผมไปขับอีกคันนึงครับผมก็เลยมาขับแทนนะ ก็งาน งานที่มาตาพุดผมก็ไม่ค่อยมีแล้วครับผมหมดเลยฮะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆเก็บงานของอ่าให้ผู้รับเหมาครับปรับระดับให้ผู้รับเหมาปูทางเท้าก็เสร็จแล้วครับผม พอดี คำสั่งจากเจ้านายให้มาช่วยนะให้มาช่วยทางชลบุรีนะ ก็เลยมาขับรถแทนแทนน้องเขานะ เสียมาก็ไปอยู่ที่รีซิกิ้งรีซิกิ้งยังไม่เสร็จครับใกล้เสร็จแล้วแหละฮะ มีหนูหนูฮะตัวหนึ่งตัวใหญ่นะน่าจะอยู่บนรถน่าจะอยู่ในแท็กแมคโครพอรถแมคโครขยับออกเนี้ยออกไม่ทันนะ โดนแท็ก อ่าโดนล้อแท็ก เหยียบเอานะตัวใหญ่มากครับหนู น่าจะเป็นหนูพุกหนูพุกเล็กหรือเปล่าครับเป็นหนู รถค่อนข้างเยอะฮะ อันนี้เป็นงาน ใหม่นะ งานใหม่ฮะ เป็นงานเล็กนะครับผมเป็นงานเล็ก งาน แปดเดือนครับ งานแปดเดือน ตอนนี้ก็ เพิ่งจะได้มาลงมือฮะเพิ่งจะได้ลงมือทำ แต่ที่จริงแล้วงานเดินประมาณ เดือนนิดๆครับ งานที่ชลบุรีนี่แปดเดือนทำลำรองงานใหญ่ครับ ทำรองงานใหญ่งานใหญ่เราก็ อืมไม่น่าจะ น่าจะปีหน้านะ งานใหญ่งานใหญ่เราน่าจะปีหน้าครับผม เดี๋ยวจะเอาป้ายนั้นออกนะครับผมเดี๋ยวรอ รอหัวหน้าเนมากันครับ เพราะว่าไม่มีประแกนะเราใช้ประแกขันนะครับผม เอาป้ายลงแล้วก็เอาเสาลงนะลงทีละเสานะ ค่อยล่อข้างไหลนะ ค่อยๆเลาะออกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมแท็บ หนึ่งร้อยสี่สิบ G ด้วยฮะเดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปนะครับผม